ครับเพื่อนๆมาพบกับช่อง August Style นะครับวันนี้นะครับ มาอยู่กับคลิป ซ้อมมวยนะครับ ผมผมมีต่อยมวยโอลิมปิกนะครับ
จะไปต่อยอะไรนะ
โอลิมปิก
โอลิมปิกอายุเท่าไหร่รุ่นอายุเท่าไหร่
ขวบครับ
มันมีด้วยเหรอครับ
มีสิครับ ก็ทีวีผมยังเห็นอยู่เลยครับ
ไม่มีหรอกซ้อมเล่นๆอ่ะ
รุ่นเล็ก ต่อยกันเกือบนอกเลยครับ
โอ้ยไปดูที่ไหนมาดาวอังคารมะลูก
ไม่ครับ
รุ่นเล็กอ่ะ
ไม่รุ่นเล็กมันอยู่รุ่นเล็กมันอยู่โอลิมปิกที่เชียงราย บางบางทีก็มีงานวัด
โอ้ยนะมันรุ่นเด็กเออถ้ารุ่นเด็กไงนะมีอยู่ลูก แต่ถ้าจะไปต่อยโอลิมปิกรุ่นเจ็ดขวบไม่มีครับ ดูผิดอันละมั้ง
ไปดูครับ น่าจะตามงานวัดมั้งครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไหนทำที่เอาเอา
นี่ท่าแรกนะครับ ท่าหมัดเย็บหมัดเย็บ
มาเย็บ
ตั้งการไว้อย่างนี้
อืม
ฮึบ
ซ้ายขวาด้วยสิ
ฮึบ ฮึบ
เร็วๆสองหมัดรัวติดกันหนึ่งสอง อะไรนะไปใหญ่แล้วทีนี้ เอาไม่เอาเปลี่ยนท่าเอาไหนมีท่าอื่นอีกไหม
ท่าหมัดฮุกครับ
ไหนหมัดฮุกเป็นยังไง
เนี่ยครับตั้งการไว้
ตั้งการไว้ไหน โอ้หมัดฮุกเอาข้างซ้ายหน่อยฮุกซ้ายดิ ฮุกซ้าย ฮุกขวา ฮุกซ้ายฮุกขวาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวา แลบลิ้นเลียไม่มี <laughs> มีท่าอะไรอีก
เออจำไม่ได้
เอา อัปเปอร์คัตไปไหนอัปเปอร์คัต
ลืมค่ะ อัปคัดลืม
ไหนอัปเปอร์คัตทำยังไง เดี๋ยวนวมนิ่งๆก่อนกอดนวมนิ่งๆเออ
ตั้งไก่ไว้นี้ อัปคัด แต่อย่าไปหามีเรื่องกับคนอื่นนะ
ทำไมอ่ะมันไม่ดี
เจ๊เจ๊เจ๊
เอาหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวาสิ
เดี๋ยวผมจะถีบ
ให้ให้อัปเปอร์คัต อืม
อัปคัดไม่ได้
เอานั้นนั้นทำตามพ่อบอกนะอ่ะมา เตรียมพร้อม
ครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนวมนิ่ง
ยับขวา ยับซ้าย ซ้ายขวา ฮุกซ้าย ฮุกซ้าย
ยังไม่พร้อม
โอ้เอาใหม่เดียวสมาธิหน่อยดิเอาใหม่
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผม
footwork ด้วย footwork ด้วย เย็บซ้าย
ฮะ
footwork ก่อน เย็บซ้าย เย็บขวา ซ้ายขวา หลบหลีกหลบหลีกดิตั้ง footwork หลบหลีกไว้เออหลบหลีกตั้งการจะตกการจะตก ฮุกซ้าย ฮุกขวา หลบหลีกหลบหลีกหลบหลบโยกโยก footwork ด้วยโยกเออโยกตั้งการจะตกดิการไปไหน โอ้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะเตะก้านคอให้ดู
เอาไหนโชว์สิ
ถึงนี่
อืม เวลาต่อยก็อย่าเอามือตกสิ มันนั่นอะไรอ่ะ นักมวยเหรอ
ก็เอามาไทย โอ้ยเจ็บมือไปหมดแล้วเนี่ย
เอาออกวะล่ะ
เอาออกสิครับ
เอามาไอ้บอก
ตรงนี้นะครับถึงก้านคอ
อ้าวตั้งการดีๆลองดิ ปุ๊บ เตะห้าครั้งติดต่อดิ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า เกินแล้วเกินแล้ว ไหนแทงเข่าสิ เอาดิแทงเข่าแล้วก็พูดด้วย แทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาน่ะ
เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวา
ไม่เหนื่อย
แป๊บหนึ่ง
เป็นนักกีฬาห้ามเหนื่อย อ้าว นั่งซะแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรนี่นักกีฬาฮะ
ผมเป็นนักบอลแต่ผมก็มีอาชีพนักมวยด้วย
โอ้เป็นนักบอลเป็นนักมวยอีก เป็นนักร้องด้วยไหม
ไม่
นักเต้นเอาไหม
ไม่ นักเต้นมันมีที่ไหน นักเต้นอาราบิกเหรอ
เอา เดี๋ยวโดนพ่อนะ เอาอีกทีนึงอีกทีนึงแล้วแบบรัวๆเลยซ้ายขวามันฮุกอะไรรวมกันหมดทุกอย่าง รวมกัน <laughs> พูดด้วยดิไม่ใช่กัดดิฟาวนะกัดอ่ะกัดฟาวนะ ห้ามกัด เอาไอ้ที่เรียนมาเมื่อกี้ดิเอาเอา หลบด้วย footwork ไปไหนเอา <laughs> เร็วหลบโยกต่อย
ว้าแกทำฉันทำไม
เอ้ยเอ้ยอย่ามั่วสิ
ไม่ไหวแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเหนื่อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมอย่าลืมนะเพื่อนๆ